พวกว่าผมกรวินเนอร์นี่เช่นเคยก็บอกแล้วไงเมื่อวานหน้าไรมันสวย ขนาดเมื่อวานบอลมีแค่สี่คู่ บวกสดกันไปแปดไม้บอลไวอีกสองคู่แม่ ไม่พูดเยอะแล้วกันเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดที่ตามทันหน้าไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าเต็มข้อกันขนาดไหนนะครับเอาล่ะไม่พูดเยอะวันนี้สี่โมงนะครับเจอกันที่เก่าเวลาเดิมหน้าไลฟ์ของเรานะครับวันนี้ไปจับเก่าพูดคุยกันก่อนเกมเริ่มดีกว่าเอามาคู่แรกที่ผมจะเปิดมาให้วันนี้นะครับจะเป็นทางด้าน อี พรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้เป็นทางด้าน เอล เอติฮัดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโมเดิร์นฟิวเจอร์ต้องบอกโมเดิร์นฟิวเจอร์ฤดูกาลนี้เปิดฤดูกาลมาโอ้โหหนีไปอยู่ท้ายตารางเฉยเลยนะครับต่างกันทางด้านเอติฮัดนะครับต้องบอกว่าตรงนี้นี่ ยังไม่ใช่ตำแหน่งของเขานะแต่ก็ถือว่าฤดูกาลนี้เปิดหัวมาค่อนข้างทำได้ดีเหมือนกันนะครับถ้าวัดแล้วเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าโมเดิร์นฟิวเจอร์ยังไม่ฟื้นนะผมเชื่อวันนี้นะครับโอกาสที่จะบุกมาแล้วก็โดนอีกเนี่ยค่อนข้างเยอะวันนี้แนะนำพระรองเจ้าบ้านอย่างเอลเอติฮัดนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับบอกเลยว่าแจ่มมากๆแต่ไม่พูดเยอะเจอกันหน้าไรนะวันนี้แจ่มๆเลยนอกกระแสส่วนพี่ๆท่านไหนที่ติดตามอยู่แล้วนะที่เก่าเวลาเดิมนะพี่ๆท่านไหนอยากตามมาปัดขวาตามมาแล้วเจอกันเอาล่ะวันนี้ก่อนเนอะตัวลาไปก่อนดีครับ